ส่องคอมเมนต์ล่าสุดน็อต วรฤทธิ์หลังทัวร์ลงปมการเมืองพูดถึงหมู่ 112 ก่อนหน้านี้พิธีกรหนุ่มน็อต วรฤทธิ์โดนทัวร์ลงอย่างหนักเมื่อพูดถึงหมู่ 112 แบบนี้กลางรายการเฉ ไอ้14 ล้านเสียงที่เลือกคุณมาเนี้ยมันไม่ใช่ทุกคนที่ต้องการจะเปลี่ยนหมู่ 112 นะ เขาต้องการซื้อนโยบายส่วนหนึ่งของคุณ อย่างเรื่องของ 3,000 บาท หรือยกเลิกเกณฑ์ทหารอะไรแบบนี้ มันไม่ใช่ทุกคนที่อยากเปลี่ยนกฎหมายข้อนี้ เพราะฉะนั้นคุณบอกว่าจะต้องเปลี่ยนตามทันโลกคนอื่นเขา ประเทศไทยก็เป็นประเทศไทยเรามีรากเหง้าของเรา ล่าสุดเมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของน็อต วรฤทธิ์โพสต์ที่พาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนที่พัทยา โพสต์นี้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจน็อตมากมาย อาทิ มาเป็นกำลังใจให้คุณน็อตคะ เพิ่งมา follow IG เพราะเห็นข่าวค่ะอยากบอกว่าคุณน็อตคือตัวแทนหมู่บ้านคะสิ่งนี้แหละคะที่มันอาจอยู่ในใจ 14 ล้านเสียงทุกคนมีสิทธิคิดต่างค่ะถ้าเขา